แม่ค้าใจดี vs แม่ค้าใจร้าย บริการ แม่ค้าใจดี ร้านลูกชิ้นปิ้งเปิดแล้วเจ้าค่ะ ร้านลูกชิ้นปิ้ง กราบเรียนสวัสดีค่ะคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าจะรับลูกชิ้นกี่ไม้ดีคะ
ไม้ละเท่าไหร่คะ
ต้องกราบเรียนลูกค้าอย่างนี้นะคะ คือขออภัยนะคะ ลูกชิ้นของเราไม้ละห้าบาทค่ะ
เจ้ย คุณแม่คะเอออภัยทำไมคะ
ขอกราบประทานโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าบอกดิฉันจะได้ไหมคะว่าจะรับกี่ไม้ดีคะ
งั้นเอาสองไม้แล้วกันค่ะ
ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เคารพรักมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่รับสองไม้งั้นเออคือฉันขอโทษเออขอโทษจริงๆนะคะคุณขอโทษจริงๆนะคะ ไม่ทราบว่าขอกรุณาใส่ถุงได้ไหมคะ
ใส่ด้วยค่ะ
เอาได้ค่ะได้ค่ะสองไม้นะคะคุณลูกค้า
ค่ะ
นี่โอ้ ขอประทานโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าบอกฉันได้ไหมคะว่าจะรับน้ำจิ้มไหมคะ
มันไม่รับละกันค่ะ
ได้ค่ะนี่นะคะคุณลูกค้า สิบบาทค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ ที่มาอุดหนุนร้านของเรา ขอบคุณมากโอกาสหน้าเชิญใหม่ เอ้ยโอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ลืมตังค่ะสิบบาทค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ไปแล้วค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ไปแล้วค่ะ โอ้โห
กราบขอบคุณ
จะจะมารยาทดีไปไหนเนี่ย
กราบขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ บริการ แม่ค้าใจร้าย ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้งร้านลูกชิ้นปิ้งเปิดแล้ว ใครจะซื้อก็รีบมาซื้อ ใครไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ เฮ้ยไม่มีลูกค้าอะไร อ้าว นี่เธอ มายืนเกะกะหน้าร้านจะซื้อก็รีบสั่งถ้าจะไม่ซื้อก็ไปเลยไป
คือเอออย่างนี้ก็
อะไร
ได้ด้วยเหรอคะ
ได้ทำไมมีปัญหาไหม ถ้าจะยืนอ้ำอึ้งแบบนี้ไม่ต้องซื้อก็ไปเลยไป เกะกะหน้าร้านคืนก็หมด
คือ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 จะเอาเอ่อ
อะไร พูดอะไรอย่างนี้อยู่ได้
ก็ ก็จะซื้อค่ะ
จะซื้อก็รีบสั่งมาสิ จะเอากี่ไม้อะไรก็ว่ามา
เอาเอาสองไม้ค่ะ
อ่ะสองไม้ได้แล้ว
แล้วถุงอะคะ
อ่ะ ก็บอกสิวันหลัง อ่ะนี่ถุงอ่ะ
อ่ะเราไม่ใส่ถุงให้เหรอคะ
โอ๊ยลูกค้าสมัยนี้มันเรื่องเยอะจริงๆ จะให้ใส่ถุงก็พูดตั้งแต่แรกเลย แม่ค้าเอาลูกชิ้นใส่ถุงให้สองไม้หน่อยค่ะอ่ะ
เออแล้วแล้วน้ำจิ้มนะคะ
โอ้ย น้ำจิ้มอย่างเงี้ยมันแพง เดี๋ยวเนี้ยลูกค้าเดี๋ยวเนี้ยเรื่องเยอะมากเลยเก็บตังค์เพิ่มมาไหมถ้าจะเอาน้ำจิ้มเก็บตังค์เพิ่มเลย
อ่ะอ่ะไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นหนูไม่เอาน้ำจิ้มแล้วเอาไปเลย
เอาสิบบาทค่ะค่ะลูกค้าสมัยนี้นี่เดี๋ยวนะเมื่อกี้จ่ายตังค์ยัง อ้าวลูกค้าขี้โกงลูกค้า ปริมาณ แม่ค้าใจดี
อืมหอมจังเลยอ่ะ
โอ้กราบเรียนสวัสดีคุณลูกค้ารูปหล่อนะคะ
อืมปากหวานซะด้วย
อ่ะไม่ทราบว่าจะรับลูกชิ้นของเรากี่ไม้ดีคะ
เอ่อไม้ละกี่บาทคะ
ไม้ละห้าบาทค่ะแต่ว่าอุ้ยถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณลูกค้ารู้สึกว่าเศรษฐกิจไม่ดีแพงไปเดี๋ยวซื้อสองแถมหนึ่งก็ได้เจ้าค่ะคุณลูกค้า
งั้นเอาสามไม้ค่ะ
เอาสามไม้นะคะได้เลยค่ะอุ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าสามไม้เนี่ยเดี๋ยวจะมาอีกเดี๋ยวฉันแถมให้อีกสองไม้แล้วกันนะคะ นี่ค่ะแถมให้ด้วย ขออภัยคุณลูกค้าไม่ทราบว่าจะราดน้ำจิ้มไหมคะ
ลาดครับลาด
เออแต่ดิฉันว่าไม่ต้องราดดีกว่าค่ะเอากลับไปทั้งขวดเลยค่ะไปทานที่บ้านให้อร่อยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเท่านี้ไม่พอเอาอันนี้กลับไปด้วยเลยก็ได้นะคะเป็นแพ็คเลยค่ะแล้วก็เอาไปทานกินที่บ้านเลยนะคะขอบพระคุณนะคะคุณลูกค้า ขอบคุณมากค่ะตังทอนค่ะ
อุ้ยทำไมแม่ค้าใจดีขนาดเนี้ย
ปริมาณ แม่ค้าใจร้าย
หืมกินอะไรอะหอมจังเลยนี่ไง
อะอะไรจะซื้อไหมคุณลูกค้าจะซื้อก็รีบสั่งมาเลย
เอ่อเท่าไหร่คะ
อะไรเท่าไหร่ก็นี่ไงก็นับดูสิหนึ่งมีกี่ไม้ก็นับดูสิมีกี่ไม้
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเท่าไหร่เหรอไม้ละห้าบาท
ไม่ละ แต่ทำไมลูกมันเล็กจังเลยอะ
อ้าวอ้าวอ้าวมาว่าลูกฉันเล็กเหรอนี่จะให้เอาลูกบานเท่าหน้าเธอเลยหรือไงลูกชิ้นมันก็เล็กเท่านี้แหละถ้าเกิดจะไม่ซื้อก็ออกไปเลยไป
งั้นสองไม้ก็ได้ค่ะ
สองไม้นะอ่ะเอาสองไม้อ่ะสองไม้
ฮะ ทำไมมีแค่หนึ่งสองสามลูกอ่ะ
นี่คุณลูกค้าสามลูกเนี่ยห้าบาทแต่ถ้าจะเอาสี่ลูกเนี่ยสิบบาทเอาไหมเอา
เอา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 สามลูกก็ได้ค่ะ
อ่ะเอาสามลูกนะอืมเอาไปสิ
ถุงอะคะ
ถุงอ่ะ
ใส่ใส่ให้ด้วยได้ไหมคะ
ใส่ให้ด้วยเอาเก็บขึ้นมาสิมันตกแล้วเนี่ยแล้วก็ต้องให้แม่ค้าเก็บ เรื่องมากจริงๆลูกค้านี่เอา
อืม
เอาไป
เออเออ
จ่ายตังมา
สิบบาทใช่ไหม
สิบบาทเอามา เรื่องเยอะจริงๆอ้าวไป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 ซื้อเสร็จแล้วก็ไปสิมัวยืนอยู่ทำไมเรา
คือว่ายังไม่ได้ตังทอนเลยอะค่ะ
ต้องทอนด้วย
หนูจ่ายไปยี่สิบอะค่ะแม่ค้าบอกว่าสิบบาทก็ต้องทอนสิบบาทไม่ใช่เหรอคะ
โอ๊ยทำไมลูกค้ามันเรื่องเยอะจริงๆเนี่ย
แบบนี้ก็ได้เหรอคะ
ได้สิเอาเอาตังทอนใช่ไหมเอาเอาไปเอาไปแล้วก็ไปเลยนะโอ๊ เฮ้ยลูกค้าสมัยนี้นี่ ความสะอาด แม่ค้าใจดี อ้าวคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ
ค่ะแม่ค่ะขอสองไม้แล้วกันนะคะ
สองไม้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่มือก่อนนะคะเอ้ยใส่ถุงมือก่อนนะคะ
ได้
ค่ะ
อุ้ยดีจังเลยแม่ค้าร้านนี้ใส่ทั้งแมสแล้วก็ถุงมือสะอาดมากเลย
อืมอ่าสองไม้นะคะ
ค่ะ
ถุงมือ ถุงมือขอรอแป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกค้า
ได้ค่ะ
นี่ค่ะสองไม้
ค่ะอ่าไม่มีแล้วค่ะ
นี่ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณลูกค้าโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ความสะอาด แม่ค้าใจร้าย อ้าวเจ้ากี่ไม้
สองครับ
แบบแป๊บหนึ่ง หืมเป็นหวัดอะไรตอนนี้เนี่ย อ่ะ อ่ะสองไม้นะอืมนี่ ร้อนไปไหมเนี่ย นี่คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะร้านนี้บริการดีเนี่ยร้อนไปใช่ไหมแม่ค้ากระเป๋าให้เดี๋ยวกินไปลิ้นพองไม่รู้เลยนะ เฮ้ยคุณลูกค้านั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย หายไปไหนลูกนึงเนี่ยอ๋อนี่ อืมอืมอืม
ไม่เห็นมีอะไรนี่
เอาสิอืม
โอ้ my god
อุ้ยอะไรกันนะกันหนาอุ๊ยเอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อืมนี่
ถุงเปียกด้วย
ได้แล้ว
ไม่รับได้ไหมเปลี่ยนใจ
ไม่ได้ฉันทำให้เธอแล้วก็เธอต้องเอาสิเอามานี่ สิบบาท ตังทอน อุ้ยไม่กินก็ไม่บอกเอาไปปิ้งขายต่อดีกว่า อืม